ในหะดีษวันหนึ่งนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับมีมีซอฮาบะห์ท่านหนึ่งท่านอับดุลลอฮ์เนี่ยนะฮะมาหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็บอกว่าอะไรนะอาตัยตุนนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะฮุวะยักเราะฉันมาหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในขณะที่ว่าท่านนบีนั้นกำลังอ่านซูเราะห์เมื่อกี้ที่ผมบอกอัลฮากุมุตตะกาซุรไปเนี่ยนะครับก็คือว่าการสะสมเงินทองก็ทำให้คนคนหนึ่งนั้นเผลอไผลเผลอเลอจนกระทั่งว่ากูโบสความตายได้มาหาเขาเนี่ยนะครับก็ล่ะ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอะไรนะครับยะบนะอาดัมมาลียะยะกูลุยะกูลุบนะอาดัม บรรดาลูกหลานอาดัมทั้งหลายก็จะบอกว่ามาลีมาลี นี่เงินของฉันนี่ทรัพย์สมบัติของฉัน แล้วพี่น้องจะเคยได้ยินใช่ไหมนี่บ้านฉันนะนี่รถฉันนะ นี่สมบัติฉันนี่ที่ดินของฉัน นี่เงินของฉันฝากไว้เยอะแยะเยอะแยะเต็มไปหมดเลยทุกอย่างคือของของฉันแต่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าวะฮัลละกะยะบนะอาดัมมิมมาลิก มันใช่หรือ สำหรับพวกเจ้าน่ะเงินที่เจ้าว่าเป็นของของเจ้าน่ะใช่หรือท่านนบีบอกว่าใช่หรือเว้นแต่อะไรนบีบอกว่าเงินของลูกหลานอาดัมจริงๆน่ะไม่ใช่สิ่งที่เรากล่าวอ้างว่าเนี่ยคือเงินของฉันนี่คือเงินของฉันแต่เงินที่แท้จริงน่ะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอิลลามาอากัลตะ ฟะอัฟนัยตะเว้นแต่สิ่งที่เจ้ากินไปแล้วมันก็หมดไป แล้วก็อะไรครับเอาละบิสตาฟะอับไลตะ เอาตะซัดดักตะฟะอัมดอยตะหรือว่าเสื้อผ้าที่เจ้าใส่แล้วมันก็ขาดเก่าไป หรือว่าเงินที่เจ้าได้จ่ายซอดากอฮ์ในเรื่องของความดีไปแสดงว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกพวกเราถึงสิ่งที่ว่าเป็นเงินของเราจริงๆ เงินของลูกหลานอาดัมจริงๆครับไม่ใช่สิ่งที่เรากล่าวอ้างท่านนบีบอกว่าที่เป็นของเราจริงๆก็คือคนสิ่งที่เราใช้ประโยชน์ในดุนยาได้จริงๆใช้แล้วหมดไปกับเรานั่นคือของเราครับนบีบอกไว้สองอย่างก็คือในดุนยานะอันแรกเลยก็คือว่าของที่กินไปแล้วก็หมดไป ข้าวที่เรากินไปเสร็จแล้วก็เป็นร่างกายเป็นเป็นพลังให้กับเราสามารถที่จะทำนั่นทำโน่นทำนี่ได้นั่นคือของของเราจริงๆครับมันมาอยู่ในร่างกายเรามันใช้ประโยชน์ได้หรือขับถ่ายไปในท้ายที่สุด นั่นคือของของเราหรือเสื้อผ้าของเราที่เราใส่จนมันเก่าจนมันขาดไปจนกระทั่งว่าใส่ไม่ได้เราก็ต้องทิ้งไปนั่นคือของของเราจริงๆในดุนยาครับพี่น้องครับไม่ใช่บ้านของเราไม่ใช่รถของเราไม่ใช่ที่ดินของเราครับเพราะว่าของต่างๆเหล่านี้เนี่ยเมื่อกูโบสความตายมาหาพวกเราน่ะพี่น้องครับมันกลับไปหาเราหรือเปล่าในกูโบส บ้านหลังโตบางคนมีบ้านอยู่สี่ห้าที่บางคนมีบ้านอยู่ต่างประเทศบ้านพักพัก ตากอากาศบ้านพักที่โน่นที่นั่นที่นี่เต็มไปหมดครับพี่น้องครับแต่พอวันตายนะไม่สามารถจะเอาบ้านต่างๆนะไปในกูโบสได้เลยแม้แต่หลังเดียว โลกหน้าที่ทุ่งไม้ชัดเอ้ยฉันมีบ้านอยู่หลายที่นะเอาไปปลูกที่ย้ายไปที่ทุ่งไม้ชัดหน่อยที่มันร้อนได้ไหมฮะ ก็ไม่ได้ ไปอยู่ในนรกย้ายบ้านจากในดุนยามีเป็นสิบสิบร้อยร้อยหลังนะเอาไปไว้ในนรกได้ไหมก็ไม่ได้ อยู่ในสวรรค์เอาบ้านในดุนยาเนี่ยไปไว้ในสวรรค์ได้ไหมก็ไม่ได้ครับพี่น้องครับท่านนบีจึงบอกว่าไหนล่ะที่ว่าเป็นของเราล่ะ ทรัพย์สมบัติที่เป็นของเรามันไม่ใช่เลย เงินทองของเรารถของเราตายไปแล้วมันก็เป็นของคนอื่นครับ รถที่เราซื้อมาห้าคันหกคันบางคนนะฮะบ้านมีรถเป็นสิบสิบคัน แต่พอตายไปถามว่าแม้แต่คันเดียวมันก็ไม่ได้เป็นของเราเลยมันเป็นของใครครับ มันไม่ได้เป็นของเรามันเป็นของทายาทหรือว่าเป็นของคนคนอื่นที่ดินมันเป็นของเราจริงหรือเปล่ามันก็ไม่ใช่ครับมันเป็นตอนนี้แต่พอเราตายไปที่ดินแม้แต่ตารางเซนเดียวเราก็เอาไปกับเราไม่ได้เลยมันไม่สามารถที่จะไปหาเราไปกับเราได้แม้แต่ครึ่งตารางเซน มันไม่ตามเราไปครับ เราฝังไปในกูโบสมันไม่ตามเราไปเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในดุนยานะท่านนบีบอกว่าไหนล่ะของเรา ไหนล่ะของเจ้า มันไม่มีอะไรที่เป็นของเราหรอกครับเพราะท้ายที่สุดเมื่อเราตายไปของที่เป็นของเราที่เราอ้างว่าเป็นของเรามันก็หายหมดท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าเล่าอันนะลิบนีอาดัมวาดียมินซะฮับ หากว่าลูกหลานอาดัมนั้นเขามีหุบเขาที่เต็มไปด้วยทองคำ บางสายรายงานบอกว่าวาดียานหุบเขาสองหุบเขาเลย เต็มไปด้วยกับทองคำบางสายรายงานก็บอกว่าด้วยกับเงินด้วย เต็มไปด้วยกับเงินเต็มไปด้วยกับทองถามว่าพอไหมครับ อาฮับบะอายากูนะละฮูวาดียานเขาก็รักที่ว่ามีภูเขาทองคำมีหุบเขาทองคำเขาก็รักที่จะมีหุบเขาทองคำเพิ่มอีก มีสองเขาก็จะเอาอันที่สาม มีสามก็จะหาเพิ่มอันที่สี่พี่น้องจะเห็นว่าบรรดาเศรษฐีโลกเนี่ย เขาไม่พอใจหรอกครับกับการที่ว่าเขาอยู่ในตำแหน่งต่ำๆเขาก็จะต้องหาทุกวิถีทางที่จะผลิตเงินเพิ่มเงินของเขาให้ได้มากขึ้นปีนี้ได้ที่ห้าสิบปีต่อไปเอาสี่สิบปีต่อไปต้องได้สามสิบแข่งกันไปแข่งกันมาบางคนติดอันดับที่หนึ่งแล้ว ได้ที่หนึ่งของโลกรวยที่สุดถามว่าเขาพอไหมไม่พอครับเขาจะต้องรักษาตำแหน่งที่หนึ่งของเขาให้ได้ รักษาด้วยกับการเพิ่มเงินเพิ่มเงินเพิ่มธุรกิจของเขานี่คืออาดัมครับวะลายัมลาฟาฮุลัตตุลอบท่านนบีบอกว่าไม่มีอะไรที่จะทำให้ปากของลูกหลานอาดัมมันเต็มมันหยุดได้เว้นแต่ฝุ่นเท่านั้น ฝุ่นกลบหน้าดินกลบหน้าวันไหนล่ะครับลูกหลานอาดัมถึงจะได้รู้สักทีว่าอะไรกันนี่ อะไรกันสิ่งที่ฉันขวนขวายมาสิ่งที่ฉันหามาเนี่ยมันหายไปไหนกันหมด สิ่งที่เรามองว่าเป็นความจริงในดุนยาครับพี่น้องครับ สิ่งที่เรามองว่าเป็นความจริงในดุนยาตอนนี้กระแสต่างๆที่เราเห็นเราฉกเราฉบฉวยเราฉกฉวยต่างๆสิ่งต่างๆในดุนยามาเป็นของเราด้วยกับสารพัดวิธีไม่ว่าจะเป็นฮาลาลหรือฮารอม เราหลงไปตามกระแสช่วงนี้เนี่ยนะมันต้องมีกระเป๋าราคาเป็นล้านๆช่วงนี้เนี่ยนะจะต้องรถนี่นะต้องต้องแรงขนาดนี้ต้องใหญ่แบบนี้ช่วงนี้เนี่ยต้องมีบ้านตรงนั้นตรงนี้ช่วงนี้ต้องมีของประดับ เต็มตัวไปหมด ตามกระแสพี่น้องครับ คนรวยดูแล้วมีตำแหน่งคนจนดูแล้วแบบทำอะไรไม่ได้สักอย่างเลยดูแลไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรีแต่เขาไม่ได้สนใจเรื่องของอามันอิบาดะห์เลย นั่นคือภาพที่เห็นในดุนยาภาพที่แท้จริงมันกลับกลายเป็นภาพลวงตาเมื่อเราตายไปครับพี่น้องครับ เมื่อเราตายไปคืนแรกอยู่ในกูโบสครับพี่น้องครับมาลาอิกะห์ไม่ได้มาถามหรอกว่าเจ้าน่ะมีกระเป๋าหนังราคาเป็นล้านหรือเปล่ามาลาอิกะห์ไม่ได้มาถามหรอกว่ามีบ้านอยู่กี่สิบหลังแล้วล่ะ มาลาอิกะห์ไม่ได้ถามว่ามีที่อยู่ตรงนั้นตรงนี้หรือเปล่ามาลาอิกะห์ไม่ได้ถามว่าทำธุรกิจตรงนั้นตรงนี้ร่ำรวยแค่ไหนแต่มาลาอิกะห์ถามในสิ่งที่มุสลิมจำนวนไม่น้อยดูถูกดูแคลนมาตั้งนานแล้ว ถามเรื่องอิบาดะห์ครับถามเรื่องเตาฮีดครับบางคนบอกว่าหมกมุ่นอยู่กับเรื่องของเตาฮีดเรื่องอิบาดะห์เรื่องศาสนาอยู่นั่นแหละวันๆมันไม่เจริญกันสักทีเขาไปถึงไหนกันแล้วล่ะพี่น้องครับอิสลามเราเนี่ยเรื่องดุนยาเราก็ต้องเอาใช่ครับ เราจะต้องเป็นผู้นำทางด้านดุนยาให้ได้ใช่ครับแต่เราจะต้องไม่เป็นผู้นำแล้วทิ้งศาสนาครับศาสนาต้องดีก่อนเราถึงจะเอาเรื่องของดุนยาเข้ามาแต่ศาสนายังไม่ดีแล้วพี่น้องหมกมุ่นกับดุนยาท้ายที่สุดดุนยามันก็พาเราไปสู่ความเสียหาย ภาพจริงๆตอนวันตายพี่น้องครับมันไม่มีอะไรเหลือเลยครับพี่น้องนึกถึงสมบัติที่บ้านพี่น้องที่ครับ พี่น้องนึกถึงสมบัติที่บ้านที่น้องตอนนี้ดิครับ บัญชีเงินในธนาคารพี่น้องตอนนี้มีเท่าไหร่กระเป๋าตังค์พี่น้องตอนนี้มีตังค์อยู่เท่าไหร่พี่น้องนึกดูครับ รถมีกี่คันอะไรที่พี่น้องรักมากในดุนยาสมบัติในดุนยาพี่น้องนึกดูแล้วถามพี่น้องสั้นๆว่าถ้าพี่น้องเสียชีวิตในวันนี้เนี่ย อะไรที่พี่น้องเอาไปในหลุมได้บ้าง พี่น้องตอบตัวเองเลยครับ สิ่งที่พี่น้องรักเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบอย่างนี่มีอะไรที่ตามหลุมพี่น้องไปครับในกูโบสพี่น้อง ท่านนบีจึงบอกว่าวะลายัมลาฟาฮุละตุรอบไม่มีอะไรที่จะทำให้ ลูกหลานอาดัมนั้นอิ่มได้เว้นแต่ตุรอบฝุ่นเท่านั้น วะยะตูบุลลอฮุอะลามันอะลามันตาบอัลลอฮ์จะเตาบัตให้อภัยสำหรับคนที่เตาบัตกลับตัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แสดงว่าสิ่งที่เป็นสิ่งที่มีความสำคัญที่สุดก็คือเรื่องศาสนาเรื่องการเตาบัตกลับตัวครับ ตอนวันตายไปในกูโบสพี่น้องไม่ได้ขออะไรเว้นแต่ขออัลลอฮ์อภัยโทษให้เราแค่นั้นใช่ไม่ใช่พี่น้อง อยู่ในกูโบสเอออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับขอมีที่เพิ่มที่อ่าวนาง ขอมีที่เพิ่มที่กรุงเทพที่เชียงใหม่ที่ปารีสที่อะไรนะฮะลอสแองเจลิสหรือที่ไหนพี่น้องขอไหมไม่ขอครับ ในกูโบสพี่น้องไม่ได้ต้องการอะไรถ้าแลกได้แล้วของที่อยู่ในปัจจุบันที่ครอบครองอยู่แลกกับการอภัยโทษของอัลลอฮ์ถ้าแลกได้พี่น้องแลกทันทุกคนแน่นอน แต่ถามว่าตอนนั้นมันทันไหมฮะมันไม่ทัน มีแค่อย่างเดียวครับที่ท่านนบีบอกในหะดีษเนี่ย มาลีมาลีเงินของฉันเงินของฉันไหนละเงินของลูกหลานอาดัมนบีถาม เงินของลูกหลานอาดัมแค่สามอย่างในดุนยาน่ะโอเคของที่กินของที่ใช้ และมันพังไปกับเรา อีกอย่างหนึ่งที่นบีบอกก็คือของที่เราใช้จ่ายซอดาเกาะห์ไปในหนทางศาสนาในเรื่องความดีครับ เงินที่เราจ่ายไปในเรื่องความดีนั่นคือของเราครับ วันที่เราตายไปในกุโบร์นั่นคือของเราครับมันตามไปช่วยเราในกุโบร์ โลกหน้าวันเกียรมาก็ไปช่วยเราที่ทุ่งมาชัดเงินที่เราจ่ายไปจ่ายซอดาเกาะห์ช่วยเหลือไปนั่นคือของที่จะตามเราไปจริงๆในโลกหน้าในวันเกียรมา แต่เงินฮารอมทั้งหลายมันก็ตามไปเหมือนกันเลยครับมันตามไปในสภาพที่ทำร้ายเรา ตามไปในสภาพที่ทำร้ายเราท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ายัจบะมายิสลาสตุนสามอย่างที่ตามมายิตผู้ตายไป พวกเราต้องตายทุกคนครับพี่น้องครับ พวกเราทุกคนต้องตายกุลุนัฟซินไดกอตุลเมาต์ ทุกคนต้องตายพี่น้องที่นั่งอยู่ตรงนี้ต้องตายครับ ผมก็ต้องตายทุกคนต้องตายวันหนึ่งจะมีคนมาแบกเราไป วันหนึ่งจะมีคนมาละหมาดให้เรา วันหนึ่งจะมีคนมาอาบน้ำให้เราละหมาดให้เราแล้วแบกเราไปที่กุโบร์ เราจะอยากไปหรือไม่อยากไปเราก็ต้องไปครับนบีบอกว่ามีสามอย่างที่จะตามเราไปยัรเจสนานวยับกอวาฮิดสองอย่างจะไม่ไปกับเรานะไปส่งเฉยๆอีกอย่างหนึ่งอยู่กับเรา มีอะไรแล้วครับยัตบะอะลุฮูวะมาลุฮูวะอามาลุสามอย่างที่ตามไปก็คือ ครอบครัวของเราครับตามเราไปครับไปส่งที่กุโบร์ พ่อแม่พี่น้องภรรยาเราลูกเราสามีเรา ญาติพี่น้องเพื่อนๆไปส่งเราครับ อีกอย่างนึงที่ตามไปมาลูสมบัติของเราก็ตามไปครับ ใครที่มีทรัพย์สมบัติบางทีเป็นทาสใช่ไหมหรือว่าเป็นเงินทองที่เรามีรถของเราเนี่ยบางทีรถที่เรารักเนี่ย อาจจะเป็นรถรถที่แบกมายึดเราก็ได้ไปที่กุโบร์ รถหลายๆคันที่เราซื้อไว้ลูกหลานก็ถึงตอนนั้นก็ขับรถไปส่งเราที่กุโบร์ครับ ถึงเวลาก็ขับกลับ ไม่มีใครจอดไว้เลยเออเอาไปเลยนะรถของท่านไม่มีครับ ยับกอวะมีแค่อย่างเดียวที่อยู่กับเราคืออะไรครับอามาลูฮูการงานของเราครับจะอยู่เพราะฉะนั้นการงานของเราตอนนี้พี่น้องการงานยังไงครับ การงานที่หมกมุ่นอยู่กับดุนยาไม่สนใจศาสนาเงินที่ได้มาไม่เคยใช้จ่ายในเรื่องของศาสนาเราร่ำรวยแต่ว่าเพื่อนบ้านเรายังหิวอยู่เราร่ำรวยแต่คนยากจนในหมู่บ้านนั้นน่ะอดมื้อกินมื้ออยู่การร่ำรวยของเรามันก็คือเงินคือของที่จะมาเผาเราในวันเกียรมาครับ พี่น้องเห็นไหมฮะ คนที่ไม่ยอมจ่ายซะกาตแค่ที่ทุ่งมาชัดฟื้นไปเนี่ย เงินที่ไม่จ่ายซะกาตอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเปลี่ยนเป็นชูจาลอักเราะ เป็นงูครับ งูที่ว่ามันมีจุดสีดำหรือว่างูที่ว่าหน้าผากมันโล้นก็แล้วแต่สายแล้วแต่การตัฟซีรอธิบายอุลามะ งูที่มันคอยฉกคอยกัดที่ ที่แก้มที่ปากแล้วบอกว่าอานามาลุกอานากันซุกฉันเนี่ยตังของเจอเธอไงที่สะสมไว้ ฉันน่ะคือทรัพย์สมบัติที่เจ้าหากันไว้ไงครับอัลฮากุมุตตะกาสุดเงินที่สะสมไว้ไม่สนใจในเรื่องของอามัลอิบาดะห์ไม่สนใจในการจับจ่าย วิธีที่ได้มาฮาลาลฮารอมไม่สนขอให้ได้เงินแล้วกันจะไปโกงเข้ามาก็ไม่สนใจ จะไปเอาของอะไรนะฮะใต้โต๊ะมาฉันก็ไม่สนใจ ขอให้ได้เป็นเงินมาก็แล้วกันพี่น้องครับเงินเหล่านั้นน่ะท้ายที่สุดมันกลายเป็นของที่มาลงโทษเรา ของที่ไปโกงเข้ามาวันเกียรมาก็ต้องแบกไว้บนหลังอ่ะ ในหะดีษซอฮีห์บทหนึ่งครับไปโกงอะไรเข้ามาก็แบกอยู่ที่หลัง ไปโกงอูฐเข้ามาอูฐก็อยู่ที่หลังแล้วก็ร้องเสียงอูฐเสียงดังให้รู้ว่าไอ้เนี่ยแหละมันโกงอูฐมา ไปโกงวัวมาไปโกงรถมาก็แบกของที่โกงไปโกงที่ดินมาก็ถูกแขวนไว้ที่คออีก พี่น้องครับของทุกอย่างในดุนยาน่ะถ้ามันไม่ใช่ของเราพี่น้องท้ายที่สุดวันตายเราน่ะมันก็ไม่ได้ตามเราไปอยู่ดีไอ้ที่เราไปโกงเข้ามาไอ้ที่เราไปได้มาจากวิธีการที่มันฮารอมต้องห้ามทั้งหลายเนี่ย มันจะได้ประโยชน์อะไรครับพี่น้องครับวันตายมันก็ไม่ได้ตามเราไป ถ้าโกงแล้วมันตามไปช่วยเราได้เออ ยังพอว่าแต่นี่มันไม่ได้แล้วพี่น้องโกงแล้วมันตามเราไปครับไปทำร้ายเราอีกกลายเป็นบาปซ้อนบาปแล้วมันคุ้มไหมครับกับการที่เราจะแลกกับเรื่องของดุนยาเล็กๆน้อยๆคนที่เสียชีวิตไปแล้วอยู่ในกูโบไปแล้วเนี่ยเราลาอัครตานีลาอัจรินกอรีบต่างก็บอกต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนกันว่าขอเวลาอีกนิดเดียวครับจะได้ทำความดีจะได้จ่ายซอดาเกาะห์ จะได้ทำอามัลอิบาดะห์ที่ดีแต่ถามว่าทันทันไหม เวลานั้นทันไหมครับมันไม่ทันนะครับพี่น้องครับเงินทองน่ะมันเป็นของล่อใจ มันเป็นของที่บางคนยอมทิ้งแม้กระทั่งเรื่องของศาสนาเช่นเดียวกันพี่น้องคงจำหะดีษได้ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้เกี่ยวกับเรื่องของภูเขาทองคำจำได้ไหมฮะ ในหะดีษที่แบบว่า เป็นอัชรอตุสซาหรือว่าสัญญาณวันเกียรมาครับพี่น้องครับที่ว่า ภูเขาทองคำเนี่ย ที่แม่น้ำยูเฟรติสใช่ไหมฮะ แม่น้ำยูเฟรติสเนี่ยมันจะเกิดขึ้นหรือว่ามันจะแห้งลงในช่วงใกล้วันเกียรมาเนี่ย พอมันแห้งมาเสร็จเนี่ยมันจะเผยให้เห็นภูเขาทองคำ บางสายรายงานก็บอกว่าเป็นอะไรนะเป็นเป็นเกาะทองคำหรือว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่ที่แน่ๆก็คือว่าพี่น้องครับมันน่าตกใจนะตอนนี้ข่าวล่าสุดที่ว่าเราได้ เห็นอ่ะพี่น้องเห็นไหมข่าวล่าสุด ที่แม่น้ำไทกริสไทกริสยูเฟรติสอยู่ใกล้ๆกันนะครับแม่น้ำไทกริสเนี่ย แห้งจนกระทั่งว่าเผยให้เห็น เขาเรียกว่าอะไรนะครับ เป็นเป็นสถานที่ในสมัยโบราณวิหารโบราณ โผล่มาให้เห็นนะเมื่อก่อนไม่เห็น แต่ตอนนี้ความที่ว่าน้ำมันแห้งลงแห้งลงแห้งลงจนกระทั่งว่าเห็นวิหารโบราณ และเป็นวิหารโบราณที่อายุเป็นหลายหลายพันปี เขาทำการวิจัยทำการอะไรครับทำการ ดูว่ามันเป็นอะไรกัน และเช่นเดียวกันครับยูเฟรติสมันก็แห้งลงเรื่อยๆยิ่งตอนหลังๆนี่เขามีการทำเขื่อนพี่น้อง พี่น้องเห็นเหตุการณ์บ้านเมืองของเราได้ไหมอ่ะ ประเทศไทยแม่น้ำโขงมันลดลงอ่ะเพราะอะไรเพราะประเทศจีนเขาทำเขื่อนเห็นไหมฮะพอทำเขื่อนเขาเก็บน้ำไว้ใช้ในประเทศเขาน้ำที่ไหลมามันก็น้อยลง เช่นเดียวกันนะตอนนี้ตุรกีอะไรเขาทำเขื่อนกันอะไรกันหลายๆประเทศทำเขื่อนกันพอทำเขื่อนมาเนี่ยแม่น้ำยูเฟรติสมันก็ลดลงลดลงลดลงเรื่อยๆแล้วตอนนี้เนี่ยเหมือนเหมือนกับว่ามันมีข่าวมาบอกว่ามีการเจอทองคำ ข่าวนะเจอทองคำแต่เจอนี่ก็คือว่ามันจะไปเจอที่แม่น้ำยูเฟรติสนั่นแหละ แต่มันเป็นทองคำที่อยู่ที่ที่ดินที่ทรายที่หินน่ะเขาไปร่อนกันอะไรกัน อันนี้ก็ยังไม่ใช่ แต่ในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือว่าจะเจอภูเขาทองคำเลยอาจจะเป็นภูเขาเลยหรืออาจจะหมายถึงเป็นสถานที่ว่าเต็มไปด้วยทองคำก็ได้ แล้วที่น่ากลัวก็คือว่าคนน่ะจะไปแย่งกันครับ จนกระทั่งว่าฆ่ากันนบีบอกว่าใครที่ไปตรงนั้นอย่าไปหยิบอะไรมาเด็ดขาด อย่าหยิบทองคำพี่น้องครับแปลกไหม เห็นทองคำไม่มีเจ้าของอ่ะใครไม่อยากได้แต่ท่านนบีบอกว่าใครผ่านไปแถวนั้นอย่าไปหยิบนะ ทองคำตรงนั้นอย่าไปหยิบอย่าไปเอามันเด็ดขาดนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าคนที่ไปเอาที่นั่นน่ะมันก็ฆ่ากันครับแย่งกันเอาทำไมต้องแย่งกันล่ะภูเขาทองคำมันเยอะมันเยอะนะ กลัวจะหมดไม่พอใจครับ ยิงกัน ฟันกันฆ่ากันท่านนบีบอกว่าหนึ่งร้อยคน ตายไปสักเก้าสิบเก้า เหลืออยู่คนเดียว เหลือคนเดียวนี่ไม่รู้ว่าได้ไม่ได้นะ อาจจะหนีไปในสภาพปางตายบาดเจ็บสาหัส ไม่รู้ครับแต่ที่แน่ๆก็คือมันเป็นฟิตนะห์จริงๆครับทองคำที่มันโผล่ออกมา นั่นคือเรื่องของดุนยาที่ว่ามันใกล้จะเกิดและเป็นสัญญาณวันเกียรมานี่ก็น่ากลัวครับพี่น้องครับ แต่ตอนนี้ทองคำน่ะมันยังไม่ได้โผล่แต่ทองคำทั่วไปที่มันโผล่ไปในโลกดุนยาปัจจุบันน่ะเราก็เอาศาสนาไปขายไปแลกกับทองคำไปแลกกับเงินตราให้ได้เงินมาเพื่อใช้เสพสุขในโลกดุนยาโดยลืมนึกถึงอาคิเราะห์ เราจะทำยังไงครับกับชีวิตของเราถ้าเรายังปล่อยให้ดุนยาของเรานั้นเป็นแบบนี้เราจะรอให้วันเกียรมาวันตายของเราเมื่อเราถูกแบกไปที่กูโบสหลุมฝังศพแล้วน่ะจะไม่มีใครตามเราไปเลย หรือว่าตามไปแต่ว่าไม่ไปอยู่กับเราอ่ะกลับบ้านหมด ลูกที่เรารักก็กลับสามีที่รักเราก็กลับ ภรรยาที่รักเราก็กลับลูกๆเพื่อนฝูงที่ซี้กันที่กินน้ำชากันทุกวันกลับหมดครับ สิ่งที่อยู่กับเราคืออามันตอนนั้นแหละพี่น้องเราจะเห็นภาพที่แท้จริงเลยดุนยาที่เป็นภาพที่แท้จริงกลับกลายเป็นภาพลวงตาไปเสียแล้ว ภาพที่เราไม่เคยมองเห็นไม่เคยคิดชีวิตหลังความตายมันกลับกลายเป็นภาพที่แท้จริงไปซะงั้น ตอนนั้นคิดอะไรไม่ได้แล้วครับคิดอะไรไม่ทันแล้ว ขอดุอาตอนนั้นอัลลอฮ์ก็ไม่รับแล้วครับ อยู่ในนรกขอดุอาอัลลอฮ์ก็ไม่รับอยู่ในกูโบรนะขอดุอาอัลลอฮ์ก็ไม่รับแล้วเพราะว่ามันเป็นการตอบแทนแล้วครับหมดเวลาทำงานแล้วเวลาทำงานคือในดุนยานี่พี่น้องครับเวลาทำงานของเราชีวิตของเราน่ะมันหมดไปเรื่อยๆชีวิตของเรามันสั้นไปเรื่อยๆทุกวันนี้ชีวิตของเรามันไม่มีเพิ่มครับพี่น้องครับอาจารย์อัลลอฮ์กำหนดไว้แล้ว คนนี้น่ะอายุห้าสิบคนนี้หกสิบคนนี้เจ็ดสิบคนนี้แปดสิบคนนี้เก้าสิบ ไม่มีเพิ่ม แล้วชีวิตของเรามันกำลังเดินไปครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากำลัง เวลากำลังไปเรื่อยๆเรากำลังเดินไปสู่ความตาย พี่น้องครับเราทุกคนกำลังเดินหน้าไปสู่ความตายครับ เราจะรักหรือไม่รักก็แล้วแต่ เราจะชอบหรือไม่ชอบก็แล้วแต่ เมื่อวานเรายังเป็นเด็กเมื่อวานเรายังวัยรุ่น วันนี้เราแก่แล้ว เมื่อก่อนเราไม่คิดหรอกครับว่าเราจะอายุเยอะแต่ท้ายที่สุดมันก็หนีไม่พ้นครับนั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริง เวลาน่ะมันเดินไปเรื่อยๆสู่ความตายความตายน่ะอ้าปากรอเราไว้แล้วครับ ความตายน่ะอ้าปากรอเราไว้แล้วมาลากินมูดก็รอที่จะเก็บวิญญาณของพวกเรากันทุกคนแล้วครับมันหนีไม่พ้น แล้วถ้าเรารู้ว่าความตายมันคือสิ่งที่หนีไม่พ้นความตายมันคือสิ่งที่ยังไงเราก็ต้องไปหามันในวันหนึ่งทำไมเราถึงไม่เตรียมตัวของเราครับเตรียมตัวในการที่จะแสวงหาสิ่งดีๆที่เราจะได้ในโลกของความตาย ด้วยเหตุนี้จึงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอัลกอยยิซุมันดานะนัฟซะฮุวะอามิลาลิมาบะดัลเมาต์คนที่ฉลาด ก็คือคนที่สอบสวนตัวเองแล้วก็ อามันอิบาดะห์เพื่อโลกหน้าเพื่อหลังความตาย นั่นคือคนฉลาดครับ แต่คนที่เขลาคนที่อ่อนแรงก็คืออะไรนะครับ คนที่หวังต่ออัลลอฮ์ครับ หวังว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวอัลลอฮ์ให้ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะอายุอีกยืน ตอนนี้ยังแข็งแรงอยู่อีกสิบปีอีกยี่สิบปีอีกสามสิบปียังมีแรงอยู่ไม่ต้องห่วงไม่ใช่ครับนั่นคือคนที่เขลาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกครับคือคนที่คิดว่าอายุไม่ไม่ต้องห่วงอีกนานคนที่คิดว่าเดี๋ยวอัลลอฮ์ก็เมตตาเดี๋ยวอัลลอฮ์ก็อภัยไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวฉันได้เข้าสวรรค์คิดตะมันนาอัลลอฮ์อามานีหวังว่าอัลลอฮ์จะให้นั่นให้โน่นนี่ไม่ใช่ครับคนฉลาดก็คือคนที่ ทำวันนี้ครับพี่น้องครับทำวันนี้เหมือนกับว่าเรานั้นจะตายวันนี้วันพรุ่งนี้ ในเรื่องของอาคิเราะห์เพราะนั้นอยากจะฝากพี่น้องนะครับในคุตบะห์นี้นะครับว่าชีวิตเราน่ะมันสั้น เราทุกคนน่ะต้องเดินทางไปสู่ความตายกันทุกๆคนครับวันนี้เรายังเจอหน้ากันปีหน้าเราไม่รู้ครับรอมฎอนปีหน้าจะเหลือกี่คนเราก็ไม่รู้รอมฎอนปีต่อไปจะเหลือกี่คนเราก็ไม่รู้รอมฎอนปีต่อไปต่อไปจะเหลือกี่คนเราไม่รู้แต่ที่รู้แน่นอนก็คือว่ามันจะมีรอมฎอนหนึ่งที่มาถึงแล้วไม่มีชีวิตเราอยู่ในนั้นแน่นอนครับอะกูลุกอลีฮาดาวะสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีกุลิดัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์ฮัมดันกะซีรันฏอยยิบันมุบารักันฟีกะมายุฮิบบุร็อบบุนาวะยัรฎออัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮ์ดะฮูลาชะรีกะละฮ์วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮ์คุตบะห์ที่สองฝากพี่น้องนะครับอย่าพลาด อย่าพลาดนะครับคนไหนที่ว่าอยู่ในอามัลอิบาดะห์ที่ดีแล้วอัลฮัมดุลิลลาห์ ใครที่อยู่ในอามัลที่ไม่ดี การทำงานที่ไม่ดีรีบเตาบัตกลับเนื้อกลับตัวไปสู่อามัลที่ดีครับใครไม่ละหมาดกลับมาละหมาดตอนนี้ทันอยู่ครับ ใครไม่ยอมจ่ายซะกาตเอาเงินมาจ่ายซะกาตซะใครที่ยังอ่านอัลกุรอานไม่ได้เรียนกุรอานตอนนี้ทันครับพี่น้องครับ ไม่ได้จำเป็นว่าพี่น้องต้องอ่านกุรอานได้ก่อนตายนะฮะพี่น้องเริ่มเรียนวันนี้ด้วยความตั้งใจเรียนไปอ่านได้อ่านไม่ได้อาจารย์มาถึงก่อนได้ทำแล้วครับอัลฮัมดุลิลลาห์ครับ อะไรที่ดีๆยังไม่ได้ทำรีบทำตอนนี้ อะไรที่เป็นความชั่วทำทำไปแล้วระงับได้แล้ว อย่าพลาด และโดยเฉพาะท่านนบีบอกว่าการงานนั้นอยู่ที่ตอนท้ายครับ อย่าให้ดีมาตลอดก่อนตายแย่ไม่เอานะพี่น้อง ละหมาดมาตลอดก่อนตายไม่ละหมาด อยู่ในอามัลอิบาดะห์มาตลอดก่อนตายก็ไม่เอาละ ไปมั่วสุมไปเสพอะไรนะฮะสุรายาเมาไม่เอานะครับพี่น้องครับดีก็ดีให้มันตลอด เพราะเราไม่รู้เราจะตายวันไหนถ้าชั่วก็ตอบัตกลับตัวไปทำอามัลอิบาดะห์ที่ดีได้ให้การงานสุดท้ายของเราเป็นการงานที่ดีครับให้เรานั้นพร้อมที่จะตายให้เป็นเหมือนกับคนตายที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอะไรนะครับบอกว่ารีบพาฉันไปรีบพาฉันไป ไปในกุโบร์ รีบพาฉันไปได้แล้ว ฉันอยากได้สิ่งดีๆแล้วฉันไม่เอาแล้วดุนยา ฉันเห็นภาพที่แท้จริงของดุนยาแล้วมันไม่มีอะไรเลย วันที่ฉันตายคือวันที่ฉันมีความสุขพาฉันไปได้แล้ว อย่าให้เหมือนกับคนบางคนที่พอตายปุ๊บ ไว้หักพินาศแล้วพวกเองพวกแกน่ะจะเอาฉันไปไหนจะแบกฉันไปไหนเพราะเห็นแล้วว่าดุนยาที่ผ่านมามันคือภาพลวงตาแต่ของจริงกำลังจะเกิดขึ้นในกูโบสที่ในระยะเวลาอันใกล้นี้ ขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงปกป้องคุ้มครองเราให้เรานั้นเห็นสัจธรรมเป็นสัจธรรมเห็นความเท็จเป็นความเท็จเห็นสัจธรรมเป็นสัจธรรมและปฏิบัติตามสัจธรรมเห็นความเท็จเป็นความเท็จและหลีกห่างออกไกลจากความเท็จและขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้การงานสุดท้ายของเราเป็นการงานที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักด้วยเถิดการงานท้ายๆของเราทั้งหมดถึงก่อนที่เราจะจากดุนยานั้นเป็นการงานที่อัลเลาะห์ทรงพอพระทัยและเป็นการงานที่สามารถที่ช่วยเหลือเราในกูโบสและวันโลกหน้าได้และขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้เรารอดพ้นจากการลงโทษทั้งในกูโบสและในทุ่งมะฮ์ชัรและ ในนรกในวันโลกหน้าทั้งหมดด้วยและขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานั้นรวมเราและคนที่เรารักทั้งหลายนั้นอยู่ในสวรรค์ชั้นบรมสุขอันสูงสุดของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยเถิดอามีน อินนัลลอฮุวะมะลาอิกะตุฮุยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนาอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมุตัสลีมาอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลีมุฮัมมัดกะมาศ็อลลัยตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอิบรอฮีมวะบาริกอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลีมุฮัมมัดกะมาบารักตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอาลีอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีดอัลลอฮุมะอิซซันอิสลามัลมุสลิมีนอัลลอฮุมะอิซซันอิสลามัลมุสลิมีนอัลลอฮุมะอิซซันอิสลามัลมุสลิมีนวะดัมมิรอาดาอะกะอาดาดีนยาอัรฮัมัรรอฮิมีนร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะฮ์วะกินาอะซาบันนารอิบาดัลลอฮ์อินนัลลอฮ์ยะมุรุบิลอัดลิวัลอิห์ซานวะอีตาอิซิลกุรบาวะยันฮาอานิลฟะฮชาอิวัลมุนกัรวัลบัฆยะอิซุกุมละอัลละกุมตะซักกะรูนฟัซกุรุลลอฮะลอะซีมยัซกุรกุม วัชกุรูอะลานิอะมิฮิยะซิดกุมวะลาซิกรุลลอฮิอักบัรวัลลอฮุยะอ์ละมุมาตัศนะอูน อะกิมุสศอลา